ขอสิ่งใดก็ให้ได้ดังปรารถนา ปีใหม่แล้วขอให้ป้าอายุมั่นขวัญยืนแข็งแรง
เออ
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานเด้อป้าเด้อ
เออพระเจ้าก็คือกัน
ถูกอะตบหัวเนี่ยตบหัวลูกเนี่ย
กลับ กลับคืน
สาธุ
กลับคืนหลายร้อยเท่าพันเท่า
จ้ะ
อ่ะ
วันนี้มือดี
โอ้ยคนลุกคนลุกคนลุก
วันนี้มือดีปีใหม่สงกรานต์
มา มากระปูต้องมาอยู่ตรงนี้บ่จักสิเห็นกล้องนี่ต้องมาอยู่ตรงนี้นะ
บอบ่เป็นหยัง ไม่
เออ
ไอ้แม่ม
เป็นไร
บ่เข้ากล้อง
อ่ะ
ไม่ขับกล้อง
จักสิเข้า
มาแม่
ก็ได้
กล้องได้
อ่ะ
เอาพี่ก็รถไปก่อน
ว่าอ่า
เอาว่ามา
บ่เข้ากล้อง
อ่ามื้อนี้วันดีสงกรานต์เด้อได้มารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่สุดในเยอรมันเด้นี่ ขอให้ยายอุดอยู่ดีมีแฮงเด้ออยู่กับลูกหลานไปนานๆ ปีใหม่ของไทยก็ให้ อะไรๆก็ดีเนาะเดินทางปลอดภัยเนาะทุกอย่างที่ทำตั้งใจบ่ตั้งใจก็อโหสิกรรมเด้อ
อืม
ให้อภัยจ้ะสาธุให้อยู่ดีมีแฮ
ให้สิเจ้า กลับคืนพระเจ้า
งมีสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงเด้ออยู่น้ำลูกน้ำหลานให้พรลูกหลานไปโดนๆ
ร้อยเท่าหมื่นเท่าคือกันนั่นแหละ เออ คือกัน เจ็บไข้ได้ป่วยบ่ให้มี
จ้า สาธุอ่ะ
สาธุ อืมเอา
สาธุ
มาใครลำดับต่อไป
อ่ะ อ่ะนางกวางวันนี้
<laughs>
วางก่อนก็ได้
เออ
เอออ่ะ
เอา
นี่เป็นญาติที่ผู้ใหญ่
บ่ค่อยเห็นได้ก่อน อืม
อายุมากที่สุดในใน
เอาภาคสิเจ้าผู้ใด
เยอรมันนะจ๊ะวันนี้
เออ
วันสงกรานต์ลูกหลานก็
สาธุปีใหม่วันสงกรานต์ขอให้ป้ามีความสุข
ก็เลยมา เออ
อายุมั่นขวัญยืน
ขอพร
เป็นร่มโพล่มไทรของลูกๆหลานๆเด้
นำยาย
จ้
เพิ่นสิกลับ
อสา
าจ้า
ไปอยู่เมือง
ธุ
กลับคืนสู่พระเจ้าหลายเพราะเท่าพันเท่าคือกัน
ไทยแล้วเออเพิ่น ปลดเกษียณแล้ว เออหลานก็เลยมา
จ้ามาตบหัวในบัดนี้เอามาหัวตบแน่
เออ
เกษียณ
หลานก็เลยมา
<laughs> มานางเอบัดนี้
ขอพร
บ่เข้าได้บ่กล้องอะ
โอ้ยเข้า
บ่เห็นเด้บ่เห็นดอก
เข้าก็เอาเข้าตะข้างก็ได้ตัว
บ่เห็นเด้ล่ะ
หรือเอาเอาแต่เสียงบ่
สาธุ
เอาแต่เสียง
อืม
อืม นี่
อยู่ดีมีแฮง
อืม
จ้ะ
คิดสิ่งใดสมปรารถนาอายุมั่นขวัญยืน
อืมส่งแล้วบัดนี้ส่งแล้วล่ะ
อืม
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรลูกหลานต่อไปยา
อืม นั่นล่ะ
วๆ
จ้ะอาสา
ขึ้นสู่เจ้าหลายเท่า
ส
สาธ
ร้อยเท่า
าธุ
ุ
เออเอา
สาธุอืม
เสร็จมือเป็นในโต๊ะในโต๊ะหัว
โอเค มื้อนี้ก็อะให้ยายเว้าเว้าหยังนำลูกนำหลานนี่
เอ้ ย
ดีใจบ่มื้อนี้ปีใหม่
อ้า
มีความรู้สึกจั่งใด
ก็ดีใจแล้วเบิ่งดูลูกหลานมา
จ้ะ
ใบอันนี้
พุ่นน่ะ
จ้ะ
มีแต่ซุมนี่แหละสี่ห้าคนนี่แหละเขาเจ้ามา
ใบผัก อ่อน
บัดนี้ก็สิกินข้าวกินน้ำ
ทุกปีทุกปีเออ
เออ
เจอกันอยู่เรื่อยๆไปอยู่เมืองไทยกะไปหาล่ะพวกเจ้าก็ดีเนาะไปหาข้อยข้อยเมื่อ
ไปแกง เออ
เออยังบ่เคยเพราะว่า
อยู่เมืองไทยแล้วบัดนี้
จ้า
บ่กล้าหลาย
ยายก็สิไปเออเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวเลี้ยงหลานๆเด้
ขนาดแค่ต้นเดียวตายก็ยังพักแล้ว
ผู้งามที่สุดล่ะ ผู้งามที่สุดเด้อของเยอรมันตอนนี้อยู่ซาลัน
เอาของทางร้าน
โชคดีสุดๆบ่
โชคดีที่สุด
ประสบความสำเร็จ
จ้ะ
เคยกิน
พร้อม
ใช่
เราประสบความสำเร็จเด้อ
ล้าง
เออ
เจ้าแล้วเป็นผู้
วันนี้เฮาก็
เมื่อผัดย่าน
เว้าไอ้แม่
ไปเบิ่งไปเบิ่งกับข้าววัน
ตายใส่นะ
เออ
สงกรานต์มาเบิ่งกับข้าวนี่วันสงกรานต์เห็นบ่นี่กับข้าวอีสานเห็นบ่มองเห็นอันนี้กระเทียมป่ากระเทียมป่าหนึ่งปลาได้มื้อนี้หนึ่งปลา
ไป ไปไปนั่งกินบัดนี้ เออไปฮอดนางเอกเจ้าเพราะว่าเฮือนเจ้าได้บัดนี้
มีข้าวเหนียวพร้อม ยังเหลือส้มตำ
วันจันทร์หน้าเนี่ยเออ
เหลือส้มตำ
เอาเอาลงมาเอาเพิ่นลงมา
เออสรงน้ำพระเนี่ยนะ
เห็นบ่
ส่ง
เอาไปสรงน้ำพระนะ
เออเอาเอาเพิ่นลงมาตัว
นี่ โอเคนะคะฝากติดตามด้วย
ต่อไปมันสิเป็นเฮือนเพิ่นได้บัดนี้
ลงก็ได้มั้ง
บ่ลงป้าไป
อัน
พรมพรม
สิสิสิพรมพรมพรม
อ๋อไปคิดค่อย
เอา
วัน
สิ
เอาก้านดอกไม้นะป้าเอาก้านดอกกุหลาบนี่
สงกรานต์
เอามือค่อยละสินะ
ปีใหม่ของไทยอยู่ประเทศเยอรมันเลยจ้ะ
มันแล้วแต่ เอาเอามือสลิดก็ได้พรมพรม
ตอนนี้ก็อยู่ประเทศเยอรมัน
เพราะว่าเฮาอยู่เมืองนอก
เออ
เออเฮาอยู่เมืองนอก
มันสิเปียก
มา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 ค่ะ
เออเออ
เอาโลด
เอา
เอากลับหน้ากล้องจังไดเนาะบัดนี้เพิ่นอ่ะ
เอาฮอสุองค์
ส่งเพิ่นให้เพิ่น
สู้ จ้ะ
สุองค์
อยู่เย็นเป็นพาลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขเด้
เออให้มั่งมีให้ค้ำให้คูณเนาะบ้านหลังนี้
ออยู่เพื่อนหลังนี้ก็ได้ มาละก็ได้นี่พระเตเมก็มี
เออ
พระร่ำพระรวยทั้งนั้นเลยนี่
รอห้าพร้อม
เออ
นี่แหละเราห้าเอาอยู่เย็นเป็นสุขพาลูกพาหลาน
ให้เพิ่น ให้ค้ำให้คูณนำลูกนำหลานได้บ้านใหม่
เอออยู่น้ำมูนี่แหละ จ้า
จ้ะ
เอา
เอาสาธ
เฮ็ดให้แล้วบัดุนี้เอา
เก็บ ไปเมืองไทยจะไป